ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็นะช่องพังน้องแตงโมนะคะ วันนี้ก็นะคะน้องแตงโมนะคะ ครอบครัวน้องแตงโมก็ได้รับพัสดุนะคะ จากคุณแม่นะคะนี่นะจากคุณแม่พวงเพนนะคะ คุณแม่พวงเพนนะคะ คุณแม่พวงเพนก็ได้ส่งพัสดุนะคะ มาให้ครอบครัวน้องแตงโมนะคะ ครอบครัวน้องแตงโมก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่พวงเพนและครอบครัวนะคะ มากๆนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะมาแกะเลยนะคะ ว่าแม่พวงเพนนะคะ ได้ส่งอะไรมาให้ครอบครัวน้องแตงโมนะคะ เพื่อเอิญ นะคะก็มาดูกันนะคะ คุณแม่แม่จ๋า นะคะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่พวงเพนนะคะ และครอบครัวนะคะ โอ้นี่นะคะ คุณแม่แม่จ๋าอุ้ย ก็คุณแม่พวงเพนก็ส่งอะไรมาเนาะเยอะแยะเลยนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมูทุบนะคะ คุณแม่จ๋าเป็นหมูทุบนะคะ แล้วก็ เป็นหมูเส้นนะคะ คุณแม่จ๋าเป็นหมูเส้นนะคะ นี่นะคะ หมูเส้น2กระปุกนะคะ ก็หมูทุบอีก1กล่องนะคะ ก็ครอบครัวน้องแตงโมนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่พวงเพนและครอบครัวนะคุณแม่จ๋าครอบครัวน้องแตงโมก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะก็ขอให้คุณแม่พวงเพนและครอบครัวนะคะคุณแม่จ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะร่ำร่ำรวยรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ในวันนี้แม่ควานก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นหมูทุบนะคะ แล้วก็เป็นหมูเส้นนะคะ ของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่พวงเพนนะคะ นี่นะคะก็ กินกับข้าวก็อร่อยมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าครอบครัวน้องแตงโมก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ นี่ก็นะคะครอบครัวน้องแตงโมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องเล็กๆนะคะ ช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะ ก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ น้องแตงโมด้วยนะคะ คุณแม่แม่จ๋าช่องเล็กๆนะคะ วันนี้นะคะ ครอบครัวน้องแตงโมก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่พวงเพญและครอบครัวนะคะ คุณแม่จ๋าที่ฝากหมูทุบแล้วก็หมูเส้นนะคะ มาให้ครอบครัวน้องแตงโมนะคะ ก็ เอาไว้กินนะคะ กับข้าวเลยนะคะ คุณแม่จ๋าก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าร่ำร่ำรวยๆนะคะ ก็แม่ควานก็จะขอ จบคลิปนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ